เอาหมุนหมุนหมุน เอาก่อนไปจับเร็วก่อน เอาไหมไปจับเร็วไหม เอากลับมาแล้วนะครับ นี่มาแล้วล่อนลงมาแล้ว เอาเลี้ยว
มองไม่เห็นแล้ว มันสีขาว พอขึ้นไปข้างบนมันไม่ มันมองไม่เห็น
เอาไหมไหมลงแล้วไหมลงแล้วไหมลงแล้วไหม
อืม เล่นอย่างสนุกแล้วก็ลูกไปเก็บ แล้วก็มันน่าเล่นต่อ แล้วก็พอตกก็ลูกก็เก็บ สนุกก็คือมัน ลูกคนเก็บ